เก็บเห็ดปวกเห็ดโคนครับ
เจ้างะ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 ขึ้นมาก่อน
ครับ เก็บเห็ดปวกครับ ถ่ายคลิปไปพร้อมครับ
โอ้ย
โอ้ จะลงเฟซบุ๊ก
เอ้ย เป็นตาออนซอนบ่ครับพี่น้อง
เบิ่ง มาเบิ่ง มา มา เด้อ ยายน้อยสิเอาเด้อบัดนี้
แผนกจิ้มครับ ยายน้อยจิ้มครับ
ข่อยนั่งเบิ่ง
เลิกๆ เรื่องเสีย
มันเลิกบ่ได้ มันบ่ได้ บ่ได้ มันแต่ง่าปาล์มเด้
อยากขุดยากเนาะ มันมีฮากปาล์มมันบ่
มีฮากปาล์ม นี่ เบิ่งพุ่นเนาะ
โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ มันเลิก
บ่เห็น บ่เห็น ถอยมาจักหน่อย
แม่นเบิดเด้ครับนี่ แม่นเบิด นี่ครับ
มันเก็บขี้เก่าบ่ได้เด้
โอ้ย
นี่ครับ
หักซ้ำ
นี่กล้องอาจจะบ่ชัดนะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ย เป็นตาออนซอนครับพี่น้อง โทรศัพท์กับเครื่องบ่ดีครับมื้อนี้
โอ้ย หักเบิดแล้วล่ะ ก็บ่ได้ขามัน
แต่ว่าเป็นผงดีเด้อนี่
นี่ครับ ปัดออกแบบเรียบร้อยครับ เป็นตาออนซอนเนาะพี่น้องเนาะ
ตื้นโพดเลย จับขาขาดอยู่ บ่งามเลย
นี่ครับ
มีคนบ่ได้
โอ้ย ก็คือแนวที่เฮ็ดครับ
นั่งเฝ้า
ป๋าเขียนครับ ป๋าเขียนก็ไปเอาเพิ่น
เอา เอา สับ พอสิกิ้มมาต้องไปนี่
อาเพิ่นก็สับอยู่ครับ
มา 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 พี่น้อง
หักตามเนาะ
เลี้ยวบ่น้อครับมื้อนี้
นั่งเฝ้าเห็ดอยู่นี่นะ
นั่งเฝ้าเห็ดบ่
ข่อยกับบ้านคือกันเด้อมื้อนี้
คุณครับ ปาล์มก็อยู่เทิงรถไถครับ ยามมาแล้วนะครับมื้อนี้
เอาเมื่อละสามเข่งได้เห็ดปวกไง โลละ 50 บาทพี่น้องเอ้ย
ตะปุติปิ
ตะปุตะปิ
ไปก็มีเห็ดคือกัน
แม่นบ่ครับ เขาเจ้าเอิ้น
เอ้ย
เป็นฤดูเห็ดปวกนะครับเนาะ
ขาอ้วนเป็นอ้วนเลย
ปวกเห็ดโคน โคนนะครับ ไงครับไง
ลงดูมันหาปาล์ม
อุ้ย มันบ่คือดินทรายเนาะ
บ่เลย
แซ่บบ่ป๋าเขียนเห็ดปวกนี่
แซ่บ
บ่ บ่ บ่
ฮะ
บ่ กินเป็นซั่นล่ะ
แม่นบ่
บ่จังได๋
คือว่าเอาลาบงัวมาให้ก็บ่เอาว่า คือว่าจั่งซั่น
บ่ บ่ บ่
บ่เอาบ่
ธรรมชาติซื่อ
โอ้ย
ของแถลง
ก่อนพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งคนเก็บกัน
ป๋า ถ่าย เก็บไปนำ ถ่ายคลิปไปนำครับ
ผู้หนึ่งก็ถ่ายคลิปบ่เก็บ แต่เว้า
<laughs> อาเพิ่นว่า อาเพิ่นว่ามีแต่ถ่ายคลิปบ่เก็บ เพิ่นว่า อาเพิ่นว่า <laughs> เก็บจั่งใด๋ แนวงัดก็มาสองอันหนึ่งครับ บ่เลยบางคนสี่คนครับ มาสับปาล์มครับเนาะ บ่ได้มาเก็บเห็ดปวก
เอาไปยังคือดอกตุปุติปิ
ไปเถอะ ไปเก็บเห็ดเถอะติ
แต่ละงัดแล้วบ่นี่
งัดแล้ว อย่าเฝ้า เก็บเอง
โอ้ย ดอกครับ ดอกเห็ดปวก
ไปเถอะ
ถ้ามื้ออื่นนี่ บ่แลงสิขาวจันทร์ผ่านเด้เนาะ
นี่ครับ มันจะดอกใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆ ครับ นี่ดอกอุ้มๆ ตุ้มๆ บ่ค่อยชัดครับ นี่ครับเนี่ย
เบิ่ง เบิ่งสิไล่สด
ดอกอุ้มๆ ตุ้มๆ
เอาใส่
แต่สะอ่อน
นี่ครับ มุกๆ เนาะครับเนี่ย
เอาเป็นตาตั้งเห็ด
โอ้ย ไปเหยียบดอกเห็ดละป๋าเขียนเจ้าน่ะ
โอ้
โอ้ย นั่นล่ะ บ่แว่นตามานำเนาะ
ไปใส่บ้านนี่ โอ้ย มาเก็บนำกันติเล่า สิแล้วง่ายบ่นี่
ครับ ปาล์มบ่แล้วครับมื้อนี้
สิไปล้างไปแกงอยู่นี่บ่
ครับ ปาล์มบ่แล้วครับ ต้องเก็บไปแล้วต้องไปขูดขา ไคในตะวันดอกใหญ่เนาะนี่ครับ ดอกใหญ่ๆ ตุปุ
แว่นตามันดูเถอะ
อันนี้กระตาน่ะ
เห็นสิดอกเห็ด
กระตาน่ะ กระตา
ปุตุปิ เดี๋ยวให้อาเพิ่นเก็บครับ ก็อาเพิ่น
ประมาณเดียว
โอ้ย ไปกินหัวว่าหลายเนาะ
นี่ครับ เก็บไปด้วย ถ่ายคลิปไปนำ มา เข้าท่าบ่ครับ เห็ดปวก เฮ็ดจั่งใดเนาะ
ดอกอุปุอีปี
เห็นโดยบังเอิญครับ
ดอกไว้มันจะคล้องเอาโลด
ครับ ปาล์มมาพ้อครับ แล้วก็ต้องเอาครับ บ่เอาบ่ได้เด้อนี่ เว้าแฮงก็บ่ได้ครับ เดี๋ยวคนอื่นนี่มาเห็นครับ นี่อยู่ในกลางป่าปาล์มนี่ครับ อันนี้ก็เป็นเบิดเวิ้งเลยครับนี่ เบิดเวิ้งเลยครับเนาะ บ่หลายครับ บ่หลาย น่าจะประมาณครึ่งกะตาครับ
แต่ละตาเขามาดู
ไม่เยอะหรอก แต่ดอกใหญ่เนาะเนาะ
เดี๋ยวตั้งเห็ดนี่แหละเว้ย
ไม่เยอะหรอก แต่ดอกใหญ่
เจ้างัด
งัดจั่งในหากปาล์มหลาย บ่แม่นดินโพนดิ
เนี่ยครับ เนี่ย
เฮ็ดไง
เป็นดอกขาใหญ่ๆ เนาะ เนาะ นี่ครับ เป็นขาใหญ่ๆ ตุ้มๆ อุ้มๆ นี่ครับ มุกๆ เนี่ย เป็นตอนซ่อนครับพี่น้อง เอาเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวเก็บเห็ดซอยอากับอาวเพิ่นครับ เดี๋ยวเพิ่นจะด่าครับเนาะ ว่าคาแต่ถ่ายคลิปเพิ่นว่า ขอบคุณครับ